สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องโอลีฟท์สายมัน โอ้ เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝัน
มันจริง
<laughs> น้ำมันจริงๆเลยเนี่ย โอ้น้ำมันเครื่องล้วนๆเลยตัวเนี่ย
ๆ
อันนี้จะเอาเจ้า FRR เข้าอู่ครับ แต่ว่ารถ หัวลาก <laughs> เอ้าอู่อยู่ข้างหน้านี่วะโอ้พี่แกมาจากอำเภอนาดูนครับ
มันเครื่องไหลออกเลย
โอ้ยเกิดเหตุไม่คาดฝันเลย ลองดับเบิ่งบ่ <laughs> ลองดับเบิ่งบ่ไอ้ ถ้าดับนี่แต่ว่ากับบ่ติดอ่ะ แต่ว่าคันเฮาบ่ดับมันก็สิเสียหลายไง <laughs> คันเฮาบ่ดับยานน่ะมันเครื่องมันแห้งแล้วมันสิเสียหลายกว่าเก่า
ที่ของโซตาย
น้ำมันเครื่องแตกฝาครับ ยับเลย หกล้อเป็นอะไรพี่นะ
น่าจะกล้องไฟมันล้วนนะครับ
โอ้กล่องไฟ
แล้วไง
จะลากไปชุมพลบ่
ครับ พ่อ
โอ้ยแล้วอีกนิดเดียวนึงกับหอดชุมพลเนาะ โอ้โหหล่อมากเลยคันนี้ เทรลเลอร์ลากรถเกี่ยว ใส่หกล้อ ใส่หกล้อได้อยู่ครับ คานหนาไหมนี่ อู้คานใหญ่อยู่เลย เพราะแกได้ FRR 210ครับ เหลืออีกประมาณ30 กว่าโลครับ มาเอาใจช่วยนะเนี่ย <laughs> ตอนแรกผมนึกว่าเป็นที่หม้อน้ำเนี่ยนะเครื่องฮีท น่าจะ ได้เอา6ล้อลง นะครับ งานเข้าเลย ไม่ถึงอู่ สวยงามมากครับ น่าจะเอาไป แก้กล่องไฟหรือว่าไปรีแมป เดี๋ยวเรามาดู หัวรากกันหน่อยครับ กระบะใช้รากมาโอ้ น้ำมันเครื่องแตก นะครับ โอ้โหกระจุยกระจายเลย มาเจอพี่แกอยู่นี่พอดีครับถนนเส้น พยัคฆ์วาปีครับ จะเหลืออีกประมาณสัก ไม่กี่สิบโลเนาะจะเข้าสารคามจะเข้าอำเภอพยัคฆ์ ช่วงนี้ก็ช่วงปีใหม่ครับ เตรียมพร้อมรถไว้ใช้งาน แต่ว่าเกิดเหตุไม่คาดฝัน ไม่ ให้กำลังใจทีมงานสายบรรทุกด้วยกัน มันขับได้อยู่พี่หกล้อ โอ้ขับได้ นึกว่าหกล้อขับไม่ได้ หกล้อ ขับได้อยู่นะครับ แต่งได้สวยเลยกระจกนาซาเต็มบานราวไฟ3ชั้น บวกข้างล่างอีก1ชั้นครับ ธรรมดาครับรถใช้งาน ตามอายุไข <laughs> อ๋อสตาร์ทติดแล้วครับ อ๋อ เสียงแบบนี้นะครับอาการพบบ่อยมาก สำหรับคอมมันเร็ว พวกอีซูเอฟอาร์พวก ฮีโน่คอมมันเร็วนะครับพวกเนี้ย ธรรมดาครับ ตรงเลยยาวๆ
เด้อเบาๆ หักหัวหักหัวเลยวะหักหัว อีก ได้ ตรงตรงตรง
เหลือเยอะอยู่
โอเคไปเลยเบา
อ๋ออาการนี้ <laughs> จะไปอู่ไหนพี่
หนักทั้งรถลากหนักทั้งรถลาก
<laughs> ไอ เจ้าไปอู่ไหนหกล้อ
ดูร้านกำนันครับ
หลังน้ำนันสุด อ๋อ น่าจะไปเช็คกล่องนิดหน่อยครับ เราไม่อยากให้เกิดครับเหตุการณ์แบบนี้ก็ มันเกิดมาแล้วก็ต้องแก้ไขโดยการ ขับไปเลย
ขับได้อยู่แต่เสียงมันไม่นิ่ม เดินไม่
อันตรายเนาะ แต่รถลากเรานี่แหละมันอันตรายกว่า ถ้าเราไม่ดับมันจะเสียมาก <laughs> อันนี้ remap ไหมนี่พี่นี่ เดิมๆเลย นี่เอาไปแก้กล่องไฟแล้วก็ remap ไปเลย <laughs> ดีอยู่ยังสตาร์ทติดอยู่
สตาร์ทติดทำอะไรปกตินะแต่ว่าเสียงมันไม่นิ่มเฉยๆ
อ๋อเสียงไม่นิ่มแต่วิ่งได้อยู่เนาะ
ได้
สตาร์ทติดอะไรปกติครับแต่ว่า เสียงมันจะไม่นิ่ง
เสียงมันเหมือนเครื่อง30
อ๋อเสียงมันเหมือนทำงานไม่ครบสูบเนาะ เหมือนทำงานอยู่ประมาณ
เพราะว่ามันจะฉีดน้ำมันไม่เสมอ
ผมว่าเสียงนี้น่าจะเป็นที่ ไอ้กล่องไฟหนึ่งแหละ แต่มีควันไหม ควันขาว
ตอนแรกตอนเป็นตอนแรกก็มีอยู่แต่ตอนนี้ไม่มี
โอ้ตอนแรกมีควัน น่าจะเป็นที่หัวฉีดแล้วแหละ
ก็คาดว่าอยู่
<laughs>
เพราะมันมีเสียงเขกเลย
อ๋อ มีเสียงเคกด้วยครับพี่แกบอก
เขกเบาๆ คือ เราขับทุกวันแล้วมันเสียงมันไม่เหมือนเดิมเลย
ขับทุกวันเสียงมันไม่เหมือนเดิมเนาะ พอดีผมจะเดินทางกลับ บ้านพอดีครับก็เลยมาเจอ พี่เขาประสบปัญหานิดๆหน่อยๆไม่ใช่นิดๆหน่อยๆหรอกปัญหาใหญ่เลย <laughs> ปัญหาหลักๆอ่ะเอาใจช่วยครับคลิปนี้ทุกคน โอ้โห ขอให้เดินทาง ถึงอู่ร้านกำนันสุด ปลอดภัย ไม่เสียเยอะ นะครับขอให้เสียโดย พอประมาณเนาะ แต่ตอนนี้ทางอู่เขาน่าจะเคลมนะเคลมให้อยู่เพราะว่ารถยัง ใหม่ๆอยู่เลยวัดน้ำมัน
ไปกันมากๆมันมากเหมือนเก่า แบบบนไป
วิ่งงานอยู่บ่นี่พี่หรือว่าไม่ได้วิ่งแต่ว่ามันเป็นก่อน
กลับบ้านพอดี
โอ้
มันรู้มันเหมือนไม่เหมือนเดิมตอนกลับบ้าน กลางทางเลย ตอนวิ่งงานปกติไม่เป็นอะไร เราจะเข้าบ้านทั้งนั้นแหละ
ตอนวิ่ง พอเข้าบ้านพอดีเป็นเลย ตอนรับปี67ครับโอ้โห เป็นตั้งแต่
รับหนักเลย
ช่วงต้นปีเลย โอ้ดาวสวยมากเลย5 ดวง อันเท่าไหร่เนี่ยซื้อมาเนี่ย <laughs> อุ้ยดวงละ300เลย อ๋อทั้งหมด 300สวยงามครับ สไตล์การแต่ง ชอบเลย
เรียบง่าย
<laughs> อ่ะโอเคครับ ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ครับเป็นกำลังใจให้พี่ชัยอำเภอนาดูนงานสายบรรทุก นะครับ น่าจะได้ขับวิ่งไปที่อู่หลานกำนันสุดครับที่จังหวัดสุรินทร์ที่อำเภอชุมพลนู่นแหละ นะครับ สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายครับสวัสดีครับไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคน
ก็ร้านเลยแบบ